สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำการสอนการแปลงเลขฐานสิบหกให้กลายเป็นเลขฐานแปดค่ะ หลักการสำคัญนะคะ หลักการสำคัญมีอยู่สามสเต็ปค่ะ ก็คือ หนึ่ง แปลงเลขฐานสิบหกให้เป็นเลขฐานสองก่อนนะคะ สอง โดยการแตกสี่ด้วยการนับนิ้ว สาม พอได้ฐานสองแล้วจึงไปจับสาม ไปเป็นฐานแปดค่ะ โดยนับนิ้วนะคะ อันนี้คือการนับสี่นะคะ ก็คือมีสี่ตัวแบบนี้นะคะ ก็คือตัวแรกนะคะจะเป็นหนึ่ง หนึ่งได้มาจากสองยกกำลังศูนย์ ส่วนตัวที่สองนะคะ สองได้มาจากสองยกกำลังหนึ่ง ส่วนสี่นะคะได้มาจากสองยกกำลังสอง ส่วนแปดจะได้มาจากสองยกกำลังสามนะคะ ถ้าเราจับสามนะคะ เราจะจับอยู่สามตัวนี้นะคะ เราจะปิดตัวนี้ไว้นะคะ เราจะปิดตัวนี้ไว้ แต่ถ้าจับสี่นะคะ เราก็จะจับด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวแบบนี้เลยค่ะ เราดูแบบนี้จะเป็นงงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวอย่างกันเลยนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราทำการตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือ b สาม ฐานสิบหกนะคะ เราจะแปลงให้เป็นฐานสองค่ะ สามนะคะ เราจะดูการนับนิ้วนะคะ ก็คือ เราจะแปลงฐานสิบหกมาให้เป็นฐานสองโดยการแตกสี่นะคะ แล้วก็ดูมือตรงนี้เลยนะคะ มือตรงนี้เลยนะคะ แตกสี่ยังไง สามนะคะ อะไรบวกกันแล้วได้เท่ากับสามก็คือ สองกับหนึ่งนะคะ คือตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ปิดตรงนี้ไว้นะคะ ถ้าเลขอยู่ตัวไหนจะให้ตัวนั้นเป็นหนึ่ง ถ้าไม่ถ้าไม่มีเลขที่บวกกันได้จะให้เป็นศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็จะจะเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนลงกันเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ B นะคะ B ตัวนี้จะเท่ากับสิบเอ็ดค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าอะไรบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะคะ ดูช่องนี้นะคะ อะไรบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดก็จะเป็น แปด สอง หนึ่งนะคะ ตัวนี้ไม่ได้บวกก็ใส่ศูนย์ค่ะ แล้วเราก็จะเขียน ต่อนะคะว่าเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป เราจะทำการ จาก เลขฐานสองไปฐานแปดเราจะทำการจับสามนะคะ เราจะจับสาม สามตัวที่หนึ่ง สามตัวที่สอง อันนี้ ถ้าตัวนี้ไม่ครบสามนะคะ เราสามารถเติมศูนย์ข้างหน้าได้ค่ะ ให้ให้หลักมันเต็มนะคะ จับสามจับยังไง เราก็จับ จับแค่มุมข้างหลังนะคะ โดยเราจะทำการ ปิดเลขแปดข้างหน้าไว้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะคะ ก็แสดงว่าจับตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ศูนย์นะคะ เอาสองตัวนี้บวกกันนะคะ เอาสองตัวนี้บวกกัน จะเท่ากับสามค่ะ ผลลัพธ์ของเรานะคะ ก็จะตอบว่า สามนะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เราก็จะเอาสี่กับสองบวกกันนะคะ จะได้เท่ากับหกค่ะ จากนั้นตัวต่อมานะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ตัวนี้มีมีแค่หนึ่งตัวเดียวนะคะ ก็จะเขียน หนึ่งค่ะ เราก็ได้เป็นคำตอบของเลขฐานแปดออกมาแล้วนะคะ เพราะเราทำเสร็จแล้วค่ะ สรุปผลนะคะก็คือ บี สาม ฐานสิบหก ได้เท่ากับ หนึ่ง หก สาม ฐานแปดค่ะ นี่เป็นคำตอบค่ะ